วันนี้ผมจะมา รีวิว shader นะครับ shader ESBE 3G เวอร์ชัน 2.2 นะครับ ในเวอร์ชัน 1.18.2 ผมขอย้ำนะครับว่า shader ตัวนี้ไม่สามารถใช้ได้กับเวอร์ชัน 1.18.30 นะครับ ไปกันเลย แล้วก็ shader ESBE เนี่ย เป็นหนึ่งใน shader ที่ผมค่อนข้างชอบ ในความคิดเห็นส่วนตัว นี่ฮะ shader ESBE เป็น shader ที่ผมค่อนข้างชอบ shader ESBE เนี่ย สามารถใช้งานบนโทรศัพท์และ Minecraft for Windows ได้นะครับ ที่ก่อนจะเป็นเวอร์ชัน 1.18.30 นะครับ ส่วน Minecraft for Windows นะครับ ก่อนเป็นเวอร์ชัน Minecraft 1.18.30 เหมือนกัน แต่ไม่สามารถใช้ร่วมกับ Minecraft ที่เป็น 1.18.30 x64 ได้นะครับ ต้องใช้เป็น x86 เท่านั้นนะครับ shader ตัวนี้สำหรับ Minecraft for Windows นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดู บรรยากาศตอนเช้าของ shader ตัวนี้กันบ้างดีกว่า นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บรรยากาศตอนเช้า ของ shader ตัวนี้นะ ผมว่าให้บรรยากาศค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตอนเย็นกันบ้างดีกว่า พิมพ์ผิดนะ อันนี้บรรยากาศตอนเย็นนะครับ พระอาทิตย์ก็จะตกทางฝั่งนู้น แต่ตอนเนี้ยผมไม่เห็นพระอาทิตย์อะดิ นี่ ตอนเย็นก็ให้บรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะสวยงามในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็เริ่มมีแสงเหนือออกมาแล้วด้วย อันนี้เริ่มมืดแล้ว พอมืดปั๊บแสงเหนือก็จะออกมานะครับ แสงเหนือ ส่วนเรื่องเอฟเฟกต์อื่นๆนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ไฟก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะไม่ได้มีแบบลูกเล่นที่ถือแล้วแบบสว่างอะเนาะ ก็จะไม่มี วันนี้ผมก็มารีวิวประมาณนี้นะครับ สำหรับ shader ESBE 3G เวอร์ชัน 2.2 นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ